พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยสุขภาพของประสบนิกรไทยในทุกภูมิภาค ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อการรักษาราษฎรอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เช่นเดียวกันกับที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง ด่านหน้าแห่งการดูแลสุขภาพที่ไม่ได้เป็นเพียงสถานพยาบาล หากเป็นศูนย์กลางแห่งความรัก ความห่วงใย และพลังศรัทธาของชาวจอมบึง มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานกสทช เสนอ โรงพยาบาลสร้างสุขเพื่อปวงชน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด หกสิบ เตียง ให้บริการในระดับทุติยภูมิ ระดับ เอฟ วัน เพื่อรองรับผู้ป่วยส่งต่อจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หรือรพสต ศูนย์สุขภาพชุมชน รวมถึงคลินิกเอกชน ปัจจุบันมีผู้มาใช้บริการประมาณ หกร้อย รายต่อวัน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง มีการจัดระบบบริการโดยมีแพทย์ทั่วไปและแพทย์เฉพาะทาง พร้อมบุคลากรด้านการแพทย์แผนไทย ช่วยให้การดูแลผู้ป่วยที่มีความยุ่งยากซับซ้อน ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการส่งต่อคนไข้ภายในอำเภอจอมบึง ก็เป็นไปอย่างทั่วถึง ส่งผลดีต่อสุขภาพอนามัย และคุณภาพชีวิตของประชาชน
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงของเราอะค่ะก็มีการให้บริการแพทย์เฉพาะทางเนี่ยหลากหลายสาขาเพิ่มมากขึ้นค่ะมีทั้งอายุรแพทย์กุมารแพทย์นะคะแล้วก็มีเรื่องของสูติแพทย์นะคะแพทย์เวชปฏิบัติครอบครัวรวมไปถึงคุณหมอกระดูกค่ะแล้วก็มีศัลยแพทย์ที่จะมาให้บริการสัปดาห์ละครั้งในเรื่องศัลยแพทย์นี่ก็คือเราสามารถทั้งส่องกระเพาะอาหารแล้วก็เอ่อโคโลโนสโคปที่ทำได้นะคะนอกจากนี้ก็หลายๆสิ่งก็มีอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะรองรับบริการอย่างเช่นมีอุปกรณ์ในเรื่องของการผ่าตัดเรื่องของตาต่างๆเนี่ยก็มาแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้ที่โรงพยาบาลทำก็คือทำในเรื่องของโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชร ซึ่งทำให้เราสามารถไปให้บริการภายนอกโรงพยาบาลได้ดีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเชิงรุกก็คือลงไปให้บริการที่ชุมชนเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเป็นการลดความแออัดแล้วก็ระยะเวลาการรอคอยที่ต้องมาโรงพยาบาลค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกล่าวด้วยรอยยิ้ม เล่าให้ฟังว่าโรงพยาบาลนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่รักษา แต่เป็นศูนย์รวมการหล่อหลอมให้บุคลากรทำงานมาจากจิตวิญญาณจากข้างใน ส่งผลต่อความสำเร็จด้วยโครงการและนวัตกรรมที่หลากหลาย เช่น โครงการเบาหวานสงบในชุมชน หยุดยา หยุดโรค เครือข่ายหลอดเลือดสมอง วินาทีชีวิต โครงการส่งเสริมพัฒนาการและสุขภาพจิตเด็กและเยาวชนในชุมชนโครงการบูรณาการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดในชุมชน ช่วยให้เลิกเสพกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ร่วมกับชุมชน อาคารกายภาพเพื่อผู้พิการ ให้ครอบครัวได้มีกำลังใจ และเป็นส่วนสำคัญ ช่วยฟื้นฟูผู้พิการ ซึ่งเป็นการผนวกโรงพยาบาลเข้ากับชุมชนเป็นต้น อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เป็นอำเภอหนึ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่ยังคงยึดการทำเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก แต่เนื่องจากชาวบ้านจำนวนไม่น้อย ยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องการดูแลสุขภาพของตนเอง ประกอบกับมีพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่ถูกต้อง ขาดการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างจริงจัง ทำให้มีผู้ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง มะเร็งลำไส้ใหญ่ เส้นเลือดหัวใจตีบเพิ่มมากขึ้น ด้วยความห่วงใยต่อประสงค์นิกร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงมีพระราชดำรัสให้นำโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชผนวกเข้ากับการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน เพื่อให้บุคลากรและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนำความรู้ความสามารถออกไปพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งจะช่วยให้ผู้ยากไร้ ผู้พิการ และผู้สูงอายุใกล้หมอมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้ของจอมบึงก็เริ่มมีการพัฒนาโดยการใช้ระบบ telemedicine เราจะเอาเข้ามาในกลุ่มของคนไข้ เอ็น ซี ดี กลุ่มคนไข้โรคเรื้อรังเนาะเออแล้วเราก็จะมีการติดตามประเมินเรื่องของน้ำตาล ประเมินเรื่องของความดัน เราให้คนไข้ไปรพสตใกล้บ้าน แล้วก็เชื่อมมากับเรา เขาก็จะได้พบหมอได้ตรวจประเมินวัดความดัน มีการปรับยา
เพื่อให้ผู้พิการเข้าถึงบริการลดความเหลื่อมล้ำ ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึง ได้ประสานการทำงานกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต และหน่วยงานในท้องถิ่น จัดบริการเชิงรุก สอดคล้องกับวิถีชุมชน สร้างความร่วมมือของครอบครัวและชุมชน จัดกิจกรรม หน่วยรพสตเคลื่อนที่ทุกเดือน เยี่ยมผู้พิการในชุมชน โดยคนในครอบครัว อสม ผู้นำท้องถิ่น ชมรมผู้พิการในตำบล ร่วมกันวางแผนช่วยเหลือในชุมชน
เขาอาการที่อ่อนแรงแถบหนึ่งซีกหนึ่งไปทำงานอยู่แต่ป้าไม่ได้อยู่ด้วย แต่เถ้าแก่ก็ส่งไปโรงพยาบาลทันเวลา หมอเขาก็ช่วยฉีดยาละลายเลือดให้ค่ะ ก็ดีขึ้นเขาช่วยเหลือจากที่เราไม่มีซื้อไอ้ไอ้ที่ประคับแขนเขาก็ซื้อให้ เขาก็มาดูแลเรื่อย แล้วไปไปกายภาพเขาก็ดูแลดีมาก เราเราไปลำบากเราไปซาเล้งใช่ไหมคะเขาก็มาดูแลยกขึ้นข้าวอะไรเงี้ยเขาดูแลดีค่ะ ทีมผู้ใหญ่บ้านมาบ่อย ช่วยทางไหนได้เขาก็ช่วย เขาช่วยตลอดผู้ใหญ่ ขอบคุณทุกคนนะคะทุกท่าน พร้อมทั้งผู้ใหญ่ทั้งหมอละค่ะ และทั้งทั้งทีมนี้ด้วยค่ะ ดีใจปลื้มใจมากค่ะ
ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้ผู้พิการเข้าถึงระบบบริการครบถ้วน ได้รับการฟื้นฟูและอุปกรณ์ มีเครื่องช่วยที่เหมาะสม ได้รับการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง สามารถป้องกันหรือลดความรุนแรงของภาวะแทรกซ้อน สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ ทำให้ผู้พิการและครอบครัว มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากเครือข่ายบริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการในพื้นที่
ในเรื่องของ telemedicine นะคะก็เป็นการใช้เทคโนโลยีที่เอามาใช้กับคนไข้ที่ไม่สะดวกมาโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนไข้เบาหวานความดันที่ควบคุมโรคได้ดีกลุ่มติดเตียงหรือว่าผู้พิการซึ่งอันนี้ก็จะมีคุณหมอ เวชศาสตร์ครอบครัวเป็นคนดูแลอยู่ทำให้คนไข้นะคะไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาโรงพยาบาลนะคะก็สามารถที่จะตรวจ ทางไกลของเราได้แล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถที่จะส่งยาไปให้ที่บ้านได้
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงยังมีผลงานเด่นในการแก้ไขปัญหาสารเสพติดที่แพร่ระบาดจนทำให้มีผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเวชจากสารเสพติดเพิ่มมากขึ้นและมีการก่อเหตุรุนแรงในชุมชนโดยการพัฒนาแกมโอนโมเดลซึ่งเป็นรูปแบบการดูแลผู้ป่วยจิตเวชสารเสพติดที่ก่อความรุนแรงในชุมชนมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกันดูแลช่วยเหลือทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลต่อเนื่องจนครบการบำบัดรักษาและเมื่อกลับมาอยู่ในชุมชนผู้ป่วยได้รับโอกาสและการยอมรับสามารถดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนได้โดยไม่มีเหตุรุนแรง ขณะที่โรงพยาบาลก็ได้ขยายบริการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดจากจุดบริการที่ร่วมกับผู้ป่วยในทั่วไปเป็นอาคารมินิธัญรักษ์ให้การดูแลผู้ป่วยระยะกลางรับผู้ป่วยได้ หกถึงสิบ เตียงทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการได้มากขึ้น ลดค่าใช้จ่ายลดระยะเวลารอคอยช่วยให้สามารถเลิกใช้สารเสพติดและกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีร่วมกับการดูแลสุขภาพคนในชุมชนแบบองค์รวม
ขอให้พระคุ้มครอง โอเค โอเคแหมเป็นของขวัญ ให้กำลังใจเนาะ อ่าหายเร็วๆน้องๆพวกนี้ก็จะดูแลอย่างดี
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในโครงการอื่นๆที่ทำอยู่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการต่อบ้านเติมสุขให้กับชุมชนก็ยังทำอยู่นะคะแล้วก็ในเรื่องของการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ ซึ่งก็ดูในทั้งครอบคลุมนี้ก็ยังให้บริการอยู่แต่ว่าคงจะลงลึกในบางด้านบางสาขาเพิ่มมากขึ้นค่ะค่ะก็ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ค่ะก็จะมีการตรวจเยี่ยมจากท่านประธานกรรมการมูลนิธินะคะที่จะมาดูแลพวกเราชาวยุพราชจอมบึงอะค่ะซึ่งท่านก็เน้นมากๆเลยคือก็คือการเอาเรื่องของการเอาความดีความเก่งเข้าไปช่วยคนในชุมชนแล้วก็ที่สำคัญในปีนี้ก็คือในเรื่องของการทำโรงพยาบาลคุณธรรมให้เป็นรูปธรรมเพื่อทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนนะคะในทุกครั้งของการตรวจเยี่ยมเนี่ยท่านก็จะมาให้กำลังใจแล้วก็จะชี้แนะในเรื่องของการสร้างคุณค่าให้กับผู้คนซึ่งคนยุพราชจอมบึงก็น้อมรับแล้วก็ จะปฏิบัติในเรื่องของการทำให้ประชาชนในอำเภอแห่งนี้ค่ะมีความสุขในที่สุดค่ะ
คุณหมอใจดีแล้วก็พูดให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่กระจ่าง แล้วก็ให้เราเข้าใจได้ดีว่าเออเราเป็นโรคเนี้ยจะต้องดูแลแบบไหนเป็นยังไง
ก็มารับบริการที่นี่ตลอดอะค่ะ มีอะไรก็เข้าเข้าที่นี่อะค่ะ คุณหมอก็นัดมาบอกว่า คุณป้าถ้ามีอะไรก็มาหาคุณหมอได้เลย คุณหมอยินดีต้อนรับคุณป้าเสมอ <laughs> ค่ะ
เมื่อโรงพยาบาลไม่ได้เป็นเพียงสถานที่รักษาแต่เป็นศูนย์รวมแห่งความเอาใจใส่รักษาพยาบาลโดยภาคีเครือข่ายภาครัฐเอกชนและประชาชนที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมและสานต่อพระราชปณิธานอันแรงกล้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทำให้โครงการและนวัตกรรมที่หลากหลายของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมเป็นต้นแบบเพื่อสร้างเครือข่ายออกไปช่วยพัฒนาประชาชนในชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามความเชื่อที่ว่าสุขภาพดี คือของขวัญล้ำค่าสำหรับทุกคน